สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรง และรอยยิ้มในทุกๆวัน เนื่องในโอกาสพิเศษนี้ โรงพยาบาลยันฮี ขอขอบคุณทุกท่านด้วยกิจกรรมพิเศษ
พบกับกิจกรรม Gift for Health and Beauty ต้อนรับคริสต์มาสที่ขนความสวยสุขภาพดีมาเสิร์ฟให้คุณแบบจัดเต็มถึง สี่ โปร โปรที่ หนึ่ง โปรจัดหนักฟรีวิตามินบำรุงร่างกาย หนึ่ง ครั้งมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท เมื่อใช้บริการที่ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งครบ สองแสน บาทขึ้นไป โปรที่ สอง โปรสุดคุ้ม ฟรีโปรแกรมตรวจสุขภาพเบสิกมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท เมื่อใช้บริการที่ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งครบ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป โปรที่ สาม โปรโดนใจ ตรวจสุขภาพลดทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อใช้บริการที่ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งครบ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป และโปรสุดท้ายโปรมัดใจ ฟรีตรวจวัดมวลร่างกายมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท เมื่อซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพแพ็กเกจ Active Advanced Exclusive หรือ Supreme และยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมีกิจกรรมลุ้นแลกรับเพียงนำใบเสร็จใช้บริการในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มาลุ้นแลกรับ หนึ่ง บิลต่อ หนึ่ง สิทธิ์ เตรียมความพร้อมรับของรางวัลอีกมากมาย
มาร่วมสร้างความสวยงามและสุขภาพดีไปด้วยกันที่โรงพยาบาลยันฮี
Ho, ho! Merry Christmas!